สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการเข้าห้องสัมมนาออนไลน์กันนะครับ ว่าวิธีการเข้าห้องนะครับ เข้ายังไงนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ได้รับลิงก์การเข้าห้องสัมมนาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้หน้าตาการเข้าห้องแบบประมาณนี้นะครับ ในอนาคตห้องประชุมอาจจะเปลี่ยนไปจากหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นณตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ scroll bar ลงมาข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมีการบอกอยู่นะครับว่าเพื่อนๆต้องการเข้าห้องประชุมวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรนะครับ ในอนาคตนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเวลาในการประชุม เปลี่ยนแปลงวันที่ในการประชุมนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถดูปฏิทินประกอบไปได้ด้วยเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับว่าเพื่อนๆต้องการเข้าสัมมนาออนไลน์วันไหนนะครับ ส่วนมากแล้วผมจะเปิดการ replay สัมมนานะครับ อาทิตย์ละสองวันนะครับ อาจจะเป็นวันพุธหรือวันเสาร์หรืออนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็เลือกได้ตามตามที่ตารางจัดไว้ให้นะครับ ในส่วนตรงนี้จะมีวันที่ สิบสอง กับวันที่ สิบห้า นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ในส่วนของเวลาการประชุมนะครับ จะมีเวลาเดียวก็คือเราจะเปิดรอบประชุมออนไลน์นะครับ เวลา สองทุ่มตรงนะครับ เราจะประชุมกัน สองทุ่มถึง สี่ทุ่ม ก็คือรวมเวลาในการบรรยายครับ สองชั่วโมงเต็ม ตรงนี้เพื่อนๆจะเข้าใจธุรกิจทุกอย่างนะครับ ว่าที่มาที่ไปของรายได้ ธุรกิจนี้เพื่อนๆเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะได้อะไรนะครับ แล้วก็คำถามที่มันอยู่ในใจของเพื่อนๆตลอดเลยว่างานนี้ถูกกฎหมายไหม ธุรกิจนี้มีสคบหรือยัง เราจะทำได้หรือเปล่า ไม่มีเวลาทำ คือลงทุนไหมอะไรประมาณนี้ เพื่อนๆมีคำถามเหล่านี้อยู่ในใจ ผมเชื่อว่ามันเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ทีนี้การเข้าสัมมนานะครับ มันจะเคลียร์คำถามทุกคำถามที่เพื่อนๆมีเลยครับ โอเคไหมครับ เอาละเรามาเข้าสัมมนากันเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เติมชื่อ ขอเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ เราเป็นคนไทยนะครับ ขอเป็นภาษาไทยดีกว่า จะได้อ่านง่ายๆนะครับ ภาษาไทยเลยนะครับ อย่างเช่นผมชื่อ พัสวัตแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ใส่อีเมลของเพื่อนๆนะครับ อีเมลนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีจดหมายหนึ่งฉบับนะครับ ในเรื่องของการรับลิงก์เข้าห้องสัมมนาออนไลน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆกรอกอีเมลผิดนะครับ หรือใส่อีเมลไม่ครบนะครับ เพื่อนๆจะไม่ได้รับลิงก์ในการเข้าห้องสัมมนานะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการกลับมาลงทะเบียนใหม่ ถ้าไม่ถูกอีกก็กลับมาลงทะเบียนใหม่จนกว่าจะได้ลิงก์ห้องประชุมออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ยังไม่ได้ลิงก์เข้าห้องประชุมออนไลน์นะครับ ติดต่อผู้ประสานงานคอร์สทันทีเลยนะครับ บอกว่า ลงทะเบียนแล้วทำไมไม่ได้ลิงก์นะครับ เดี๋ยวให้ผู้ประสานงานเนี่ยเขาดูให้ว่าเกิดจากระบบหรือว่าเกิดจากเรานะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ใส่ไปได้เลยครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มครับ คลิกปุ่มตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รอประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะครับ พอเพื่อนเข้าสู่หน้าเว็บแบบนี้แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเดี๋ยวเราไปพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ